ผมชนะแล้ว ต่อไปก็ตามกติกา ผมเป็นผู้นำในภารกิจการศึกษาธรรมชาติครั้งนี้ หลังจากตกลงกับน้าภาคคนขับเรือแล้ว น้าภาคก็พาผมเด็กชายดินสอสุดหล่อกับสีเทียนพี่ชายสุดที่รักของผมหันหลังให้กับความวุ่นวายบนฝั่งมาล่องเรืออยู่ในแม่น้ำตาปีแม่น้ำที่ยาวที่สุดในภาคใต้
เราติดตามน้องดินสอและน้องสีเทียนไปด้วยกันนะคะ
เมื่อหัวเรือเบนเข้าสู่คลองร้อยสายผมรู้สึกหายใจบริสุทธิ์น้าภาคคนขับเรือเล่าว่าแม่น้ำตาปีได้ก่อกำเนิดเป็นคลองเล็กคลองน้อยลัดเลาะไปตามป่าโป่งนับร้อยสายประสานเป็นร่างแหนับจำนวนไม่หมดและยังชี้ให้ผมมองไปที่สองฝั่งคลองเห็นต้นจากหนาแน่นปะปนกับต้นมะพร้าวต้นลำพูเป็นระยะช่วยดูดซับความชุ่มชื้นให้แก่แผ่นดินและช่วยรักษาความสมดุลของระบบนิเวศเฮ้ยนั่นตัวอะไรน่ะ อ๋อตัวเงินตัวทองนั่นเอง น้าภาคบอกว่ามันอาศัยอยู่ในแนวกอจากริมฝั่งคลองทั่วไปมันอาศัยอยู่กับธรรมชาติที่สมบูรณ์เมื่อมนุษย์ไม่ทำลายธรรมชาติไม่มีใครทำลายมัน มันก็อยู่ได้อย่างมีความสุข รอยเท้าที่มันเหยียบย่ำบนลูกจากที่ลอยมาติดฝั่ง ฝังโคลนลงไป กลับแตกยอดแตกหน่อเติบโตตามแนวชายฝั่งซึ่งเป็นบริเวณน้ำกร่อยที่ต้นจากขยายพันธุ์ได้อย่างงอกงามให้ร่มเงาเกิดประโยชน์แก่ตัวเงินตัวทองและมนุษย์ที่อาศัยอยู่แถบนี้อย่างไม่รู้ตัว เหมือนกับยายมะลิและเพื่อนบ้านที่มีชีวิตอยู่กับคลองร้อยสายมาตั้งแต่บรรพบุรุษผมพบยายมะลิกำลังตัดใบจากถึงอายุจะมากแล้วแต่ยายยังแข็งแรงทำงานอย่างแคล่วคล่องยายมีอาชีพทำสวนมะพร้าวส่วนสามีของยายก็มีอาชีพประมงออกจับปู ผมติดตามไปจนถึงบ้านของยายมะลิพบว่าการตัดใบจากเป็นแค่อาชีพเสริมที่ยายไม่ต้องลงทุนยายทำมานานนับสิบสิบปีตัดแล้วก็เอาไปเย็บเป็นตับจากเพื่อขายให้ผู้คนนำไปใช้มุงหลังคาบ้าน ยายยังบอกว่าที่สำคัญก็จากนี่แหละเป็นไม้อัศจรรย์ช่วยฉุดรั้งแผ่นดินไม่ให้พังทลายลงไปกับสายน้ำ ยายยังเล่าว่า ทุกครั้งที่ตัดใบจากยายจะไม่ลืมตอบแทนมันด้วยการตัดแต่งกอจากให้ใบแตกยอดขึ้นตรงรับอากาศบริสุทธิ์แตกกอรอวันให้ยายกลับมาหาผลประโยชน์จากมันต่อไป ป่าจากที่อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำมือยายจึงกลายเป็นพื้นที่อาศัยแก่ตัวเงินตัวทองด้วยเช่นกัน สองชีวิตที่ผูกพันและเกื้อกูลโดยธรรมชาติจึงเป็นชีวิตของชาวคลองร้อยสายที่กลายเป็นต้นแบบที่น่าเรียนรู้ ขณะที่นั่งเรือกลับออกมาเกือบถึงลำน้ำใหญ่ ผมมองเห็นพื้นที่ที่กำลังถูกดินกลบทำถนนเพื่อเชื่อมสะพานเข้าสู่หมู่บ้าน น้าภาคเล่าอีกว่าไม่นานถนนนี้คงทอดถึงตลอดชายฝั่งคลองร้อยสายหลายชีวิตคงจะยินดีกับความเจริญที่ใกล้เข้ามา แต่ถ้าความเจริญที่มนุษย์ต้องการเป็นจุดเปลี่ยนของธรรมชาติตัวเงินตัวทองที่พบเห็นจะเป็นอย่างไร
หากตัวเงินตัวทองอยู่ไม่ได้ สัตว์อื่นก็อยู่ไม่รอด แล้วครอบครัวของยายมะลิที่น้องดินสอและน้องสีเทียนไปพบมาล่ะ จะมีชีวิตที่มีความสุขต่อไปหรือ